มาดูเทคนิคการกินยาเม็ดนะเปากินยาเม็ดได้ตั้งแต่ประมาณ 4-5 ขวบเนาะ ตอนนี้7ใช่ไหมครับลูก7 ขวบ ลองกินให้ดูดิ บอกหน่อยดิว่ากินยังไง อ่ะ วางไว้ที่ลิ้น
ให้แล้วนะ
วางที่ลิ้น แล้วทำไงต่อ แล้วก็กลืน อ้าว มันไม่ลอยใช่ไหมลูก ไม่
บางที
บางทีอ่ะ แล้วทำยังไง
ก็พยายามกลืนลงไป
อ๋อเหรอครับ ก็ถ้าเกิดสำหรับใครที่กำลังจะฝึกกินยาเม็ดครั้งแรกเปาแนะนำยังไงบ้างครับลูก ให้ทำยังไง
ไม่รู้
ไม่รู้ <laughs> ให้วางไว้ตรงปลายลิ้นหรือว่าเอาน้ำเทไปก่อน
ถ้าเอาน้ำเทไปก่อนมันจะค้างไว้ไง
อ๋อ มันจะลอยใช่ไหม
มันจะค้างตรงนี้ไง
มันจะค้างๆ อ๋อมันจะไม่ไหลลงใช่ไหม
มันจะแล้วมันเวลาที่นานมันจะ กระจายตัวได้ไง
อ๋อ มันจะขมเลยใช่ไหม ถ้าอย่างงั้นทำแบบเมื่อกี้เนาะ โอเค ไปลองดูกันนะครับ